หลายๆท่านคงใช้งาน Digital Tachometer เพื่อวัดความเร็วรอบไม่ว่าจะเป็น centrifuge หรือว่าวัดความเร็วรอบของเครื่อง เอ็ม เอส ที นะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้กันนะครับว่า ในการ รอรอบสอบเทียบถัดไปว่า Tachometer ของเรายังคงใช้งานได้คงเส้นคงวา เหมือนเดิมหรือไม่ เรามีวิธีเช็คได้อย่างไรนะครับ หรือที่บางท่านเรียกว่าการทำ Intermediate Check Digital Tachometer นะครับ ปกติ Tachometer มักจะเก็บไว้ในกระเป๋านี้นะครับ ซึ่งภายในก็ประกอบด้วย Tachometer นะครับ ซึ่งมีหน้าตาดังวิดีโอนี้นะครับ อ่านะครับ ซึ่ง Tachometer นี้ เป็น Tachometer ที่ใช้แสงเลเซอร์ในการวัด ในการยิงเท่านั้นนะครับ ไม่มีแบบสัมผัส นะครับ ซึ่งหน่วยของมันจะเป็นหน่วยของ อาร์ พี เอ็ม นะครับ ครับ ซึ่งตัวนี้เราเมื่อเราใช้งานแล้วมีการวัด เราสามารถบันทึก record ได้นะครับ นะครับ เห็นแสงเลเซอร์ไหมครับ แสงเลเซอร์นี้เราไปยิงวัสดุที่ หมุนเช่นมอเตอร์หรืออื่นๆนะครับ เรามาดูวิธีการทำ Intermediate Check Tachometer นะครับ โดยการนำ Tachometer นี้ไปวัดที่หลอดไฟฟ้าหลอดนีออนนะครับ ซึ่งปกติแล้วหลอดนีออน มันจะมีการกระพริบกระพริบพริบตลอดเวลา ซึ่งสายตาเรามองไม่เห็น แต่ความเร็วรอบของ Tachometer นี้สามารถจะเห็นนะครับ ซึ่งเราเอา Tachometer นี้ไปวัด ที่ หลอดไฟยิงแสงที่หลอดไฟนะครับ มันอ่านได้ประมาณ หกพัน รอบนะครับ บวกลบประมาณ สิบ รอบได้ ครับ ซึ่งถ้าเครื่องของเราอ่านได้ที่ หกพัน รอบบวกลบ สิบ แสดงว่าเครื่องของเรา ยัง สามารถใช้งานได้ปกติอยู่ ผลการ วัด การสอบเทียบ ก็ยังคงเส้นคงวาเหมือนเดิมนะครับ แต่เมื่อไหร่ถ้าเรายิง แสงเลเซอร์ที่หลอดนีออนแล้วค่าออกมา เกินเกณฑ์ที่เราตั้งไว้ เราอาจจะต้องส่ง Tachometer นี้ไปสอบเทียบ อีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อการยืนยันผลนะครับ เมื่อเราใช้งานเสร็จแล้วทำ Intermediate Check เสร็จแล้วก็ควรจะเก็บเข้ากล่องเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ผมขอชี้แจงนิดนึง ปกติตัว tachometer นี้จะมีแผ่น สะท้อนแสงไว้ติดกับตัวมอเตอร์หรือตัวอื่นๆที่เราต้องการวัดได้นะครับ เพราะเราเอา tachometer นี้ไปยิงที่แผ่นสะท้อนแสงมันสามารถจับความเร็วรอบได้นะครับ มีจะมีแถมมากับตัวเครื่องเสมอนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ